เขาต้องการอะไร เขาต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองฮะ ใช้ใส่ชุดความคิดคำโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริงทฤษฎี liar หรือทฤษฎีการโกหก นะครับซึ่งพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเคยใช้มาก่อน เป็นทฤษฎีของการเปลี่ยนแปลงอ้างความทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรมไพร่อำมาตย์คนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าจนเป็นที่มาของทฤษฎีเรดการ์ด นะครับนี่คือทฤษฎีทางวิชาการเลยนะครับในการลุกให้ประชาชนเปลี่ยนแปลงการปกครองในยามซึ่งเคยเปลี่ยนแปลงการปกครองมาไหมในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองของโลกหนึ่งในสามของโลกเกิดการเปลี่ยนแปลงในยามที่ประชาชนแล้งแค้นและยากแค้น เขาจึงอาศัยในช่วงเวลานี้ขณะที่มีการติดโควิด สิบเก้า ระบาดทั่วโลก นะครับและในประเทศไทยลำบากกว่าเดิมหนักกว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เขาจึงใช้สถานการณ์ช่วงนี้ เข้าสู่กระบวนการการเปลี่ยนแปลงและกลับมาที่หลัก คือใช้หลักของการ liar หรือการโกหกโกหก สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ <coughs> วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสน <coughs> น่าสนใจนะฮะประเด็นที่น่าสนใจคงหนีไม่พ้น เรื่องราวแหละ นะต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่มีการโพสต์ ขึ้นมานะครับของปวินนะซึ่งเป็นที่ฮือฮากันมากเลย นะครับแล้วก็มีคนส่งมาถามผม ว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับตอนนี้ทำไมเป็นแบบนี้ นะครับจริงหรือเปล่า นะครับเพราะว่าปวินเขาพูดว่าพรุ่งนี้นะครับ สินีนาถ วงศ์วชิรภักดิ์ จะรับการปล่อยตัวจากเรือนจำ ตามที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษและจะเดินทางไป มิวนิก โดยจะมีเจ้าที่กระทรวงการต่างประเทศเป็นผู้อารักขาตลอดการเดินทาง แจ้งข่าวว่า ก้อยจะรับการสถาปนา ตำแหน่งเจ้าคุณพระเหมือนเดิมทุกอย่างนั่นคือการกลับไปเป็นเมียคนที่สองของ อ่านะฮะ นี่คือสิ่งที่ที่ ปวิน นะครับซึ่ง ตอนนี้ปัจจุบันเป็นผู้ต้องหานะครับ ตามพรบคอมพิวเตอร์ในหลายคดี นะครับก็มีทนายบุญถาวรปัญญามณีโชติไปแจ้งความคดีไว้ มีทาง ไอ ซี ที ส่งเจ้าที่ไปแจ้งความในคดีไว้ มีการเรียกร้อง <coughs> นะครับของคณะประชาชนเนี่ย ให้นำตัวปวินมาดำเนินคดีในประเทศไทยยังสถานทูตญี่ปุ่น นะครับมีท่าอ้าแข้งอ้าขาโปรในโซเชียลมีเดีย นะครับเยอะแยะมากมาย ก็ มาว่าความจริงกันดีกว่า ตอนนี้เนี่ยคุณก้อยหรือเจ้าคุณพระเดิมเนี่ย ถูกจำคุกจริงหรือเปล่าไม่จริง ไม่จริง ไม่มีจริง นะ หลังจากที่ถอดถูกถอดยศจากตำแหน่งเจ้าคุณพระเรียบร้อยก็ไปอยู่บ้าน อยู่บ้านปกติ ที่ผ่านมานะครับคนที่อ้างว่าเป็นศาสนาจารย์ นะครับไอ้หนวดยาวๆเกริมๆเนี่ย ปรากฏว่าก็อ้างว่าหม่อมก้อยตายไปแล้ว ถูกทำร้ายตายไปแล้วพอไล่ไปไล่มาว่าตายก็ ปรากฏว่าจนกระดานไม่ตายไม่ตายแล้วก็หนีหนีไปอยู่กับตั้มไอ้ตั้งอาชีวะ ตั้งอาชีวะก็แฉ นะครับปรากฏเนี้ย ไปแสดงพฤติกรรมน่ารังเกียจด้วยการช่วยตัวเอง นะครับ แล้วก็กล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นภายในบ้านนะครับก็เลยไล่ออกจากบ้าน นะครับบ้าๆบอๆแล้วก็อ้างว่าตัวเองเป็นศาสนาจารย์เป็นอาจารย์สอนศาสนา นะครับในขณะเดียวกันสมศักดิ์เจียมธีรสกุล ผู้ต้องหาตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งเป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็เป็นอาจารย์ของเนี่ยกลุ่มประชาชนปลดแอกที่มาเคลื่อนไหวนะครับในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นี่แหละ นะครับแล้วก็เป็นคนร่างข้อเรียกร้องนะครับริบรอนพระอำนาจริบทรัพย์ริบกำลังทหารของพระเจ้าอยู่หัวนี่แหละ นะครับ ก็เคยบอกว่านะฮะก้อยถูกควบคุมตัวนะถูกจับไว้ที่นั่นที่นี่ ต่อมาสมศักดิ์ก็บอกเองว่าบ้านก้อยมีการสร้างขึ้นมาใหม่ <laughs> สร้างใหม่พัฒนาใหม่ปรับปรุงใหม่ และปรากฏว่าปวินมันมาจากไหนนะบอกว่าปล่อยตัวออกจากเรือนจำคือคงไม่ได้ตกลงกันน่ะ <laughs> คงไม่ได้ตกลงกันน่ะนะคือพูดกันไปคนละทางทั้งสามคนเลยนะฮะก็คือแก๊งล้มเจ้าเหมือนกันเนี่ยก็ไปคนละทิศคนละทางนะคนหนึ่งบอกว่าตายแล้ว คนหนึ่งบอกว่าติดคุกเพิ่งได้รับปล่อยคนหนึ่งบอกว่าอยู่บ้าน สรุปไอ้ทั้งสามคนเนี่ย ไม่รู้เรื่องความจริง เพราะเขาเหล่านี้อยู่ต่างประเทศ ใช้จินตนาการเป็นสำคัญนะคุณก้อยเนี่ยความจริงอยู่ไหนปัจจุบันอยู่บ้าน เดินทางไปมิวหนงมิวนิกไหมไม่ได้ไป จะมีการสถาปนาใหม่ก็ไม่มี นะฮะอยู่บ้านเฉยๆ นะครับตอนนี้เป็นยังไง ก็แค่ไม่มีข้าทาสบริพารก็มีเขาก็อยู่บ้านของเขาตามปกติกับครอบครัวของเขาก็แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมากกว่านั้นนะ นะครับนี่คือความจริง และผมเรียนหุ้นส่วนนะผมอยู่ในประเทศไทยนะ ผมอยู่ในประเทศไทย ไอ้คนที่พูดเนี่ยเขาหวังผลทางการเมือง เพื่อต้องการล้มล้างเปลี่ยนแปลงการปกครอง หลักนี้ เป็นหลักของนักทฤษฎีนะครับ ฝรั่งเศส ที่จะต้องใช้ทฤษฎีการโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริงแต่บังเอิญการโกหกครั้งนี้ของทั้งสามคนมันไม่ได้ตกลงกัน มันก็เลยทำให้ข้อมูลไปคนละทิศคนละทาง คนไทยเด็กนักเรียนนักศึกษา ที่ไม่มีความรู้เรื่องการเมืองก็ฟังเออใช่เพราะอะไรเรื่องมันในรั้วในวังแล้วมันสนุกเอามาเล่าแล้วมีความสุขมาเล่าแล้วเหมือนรู้จริง ผมเคยไปฟังนักการเมือง เคยเป็นสสนะพรรคเพื่อพรรคพลังไอ้พรรคไทยรักไทยคนหนึ่งโอ้ยคุยเป็นคุ้งเป็นแวรู้เรื่องในวังอย่างนั้นอย่างนี้ผมฟังไปผมหัวเราะไปนี่พูดไปเรื่อย นะผมพูดต่อหน้าอะไรพูดไปเรื่อย นะ พูดเหมือนรู้ นะพูดถึงขั้นว่าพระราชินีที่อยู่ปัจจุบันเนี่ย พระพันปีหลวงนะไม่ใช่ตัวจริงดูมันพูดดิพูดไปเรื่อย บ้า แล้วต้องพูดภาษานี้บ้า นะครับไปกันใหญ่ จินตนาการกันเป็นวรรคเป็นเวร เมื่อก่อนก็เขียนจินตนาการขึ้นมาป้าสมชายลุงสมจิตเขียนไปอย่างนั้นอย่างนี้ว่ามีความสัมพันธ์กับทหารโน่นนี่นั่น นะครับไปเขียนกล่าวหาสมเด็จย่า กล่าวหาว่าโน่นนี่นั่นสารพัดเป็นความจริงในพูดไปเรื่อย หลักคิดนี้ เคยเกิดขึ้นมาก่อนฮะ ในสมัยพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเฟื่องฟูรุ่งเรือง นะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์หกตุลาหนึ่งเก้า เด็กนิสิตนักศึกษาที่อยู่ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ถูกสลายการชุมนุม หลบหนีไปเข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยและมีการปล่อยข่าว ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าไปลอบปลงพระชนม์รัชกาลที่แปดคือไอ้พวกเนี้ย เอาคำโกหกมาเพื่อสร้างความชอบธรรมให้ฝ่ายตัวเองเพื่อที่จะปลุกให้ประชาชนเนี่ยลุกฮือขึ้นมามาเป็นฝ่ายตัวเอง แล้วก็ไปล้มเจ้าโดยพวกเขาอยู่ไหนอยู่ข้างนอกพวกมึงไปสู้เลยไปสู้เลยตายเลยตายเลยก็อยู่ข้างนอกบุกเข้าไปเลยมันมีกำลังบุกเข้าไปเลยบุกเข้าไปเลย นะครับเป็นทฤษฎีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เรียกว่าเป็นการปฏิวัติ นะครับ ซึ่งคนเหล่านี้เขาจะอ้างว่าเขาเนี่ยเป็นนักปฏิวัติปัจจุบันมันเปลี่ยนแปลงจากอดีตเมื่อก่อนใช้โทรโข่งในยุคฝรั่งเศสใช้โทรโข่งยุคต่อมาใช้กระดาษปริ้นเป็นกระดาษนะในยุคคณะราษฎรปริ้นจากกระดาษประกาศ ยุคต่อมาก็ใช้สถานีวิทยุต่อมาก็ใช้สถานีโทรทัศน์ต่อมาก็ ยุคปีห้าสอง ห้าสามก็สถานีวิทยุชุมชนนะครับปัจจุบันกลายเป็นนิวมีเดียหรือสื่อใหม่ นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็น Facebook ในการโจมตีโจมตีโจมตี เขาต้องการอะไร เขาต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองฮะ ใช้ใส่ชุดความคิดคำโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริงทฤษฎี liar หรือทฤษฎีการโกหก นะครับซึ่งพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเคยใช้มาก่อน เป็นทฤษฎีของการเปลี่ยนแปลงอ้างความทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรมไพร่อำมาตย์คนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าจนเป็นที่มาของทฤษฎีเรดการ์ด นะครับนี่คือทฤษฎีทางวิชาการเลยนะครับในการลุกให้ประชาชนเปลี่ยนแปลงการปกครองในยามซึ่งเคยเปลี่ยนแปลงการปกครองมาไหมในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองของโลกหนึ่งในสามของโลกเกิดการเปลี่ยนแปลงในยามที่ประชาชนแล้งแค้นและยากแค้น เขาจึงอาศัยในช่วงเวลานี้ขณะที่มีการติดโควิด สิบเก้า ระบาดทั่วโลก นะครับและในประเทศไทยลำบากกว่าเดิมหนักกว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เขาจึงใช้สถานการณ์ช่วงนี้ เข้าสู่กระบวนการการเปลี่ยนแปลงและกลับมาที่หลัก คือใช้หลักของการ liar หรือการโกหกโกหก ปล่อยข่าว นะครับเรื่องของคุณก้อยเนี่ย ขึ้นมานะครับทำไมต้องการอะไรทำไมเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วจะเป็นยังไงเขาจะเป็นยังไงต่อไปมีคนถูกตั้งคำถามกับผมมาเยอะ ก็เขาก็ต้องการให้ไอ้แมวมาเป็นกษัตริย์ ต้องการให้แมวมาเป็นประธานาธิบดีแล้วก็ตั้งพวกเขาเป็นนายกรัฐมนตรีนี่คือสิ่งที่เขาต้องการ แล้วก็อ้างมาว่าเป็นประชาธิปไตยที่มาจากประชาชนพวกเขานั่นแหละคือนักปฏิวัติ ก็จะกลับมาเป็นรัฐมนตรีถูกจารึก ในประวัติศาสตร์ว่าเป็นนักปฏิวัตินักปฏิวัติเหมือนเหมาเจ๋อตุงนะครับเป็นเหมือนเจียงไคเชก เหมือนดอกเตอร์ซุนยัตเซน นะครับที่เปลี่ยนแปลง ประเทศล้มเจ้าประสบความสำเร็จ นะครับ นี่คือปรากฏการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้น นะครับผมเรียนท่านผู้ชมไปบอกลูกบอกหลานไม่ใช่ความจริง มันเป็นหลักทฤษฎี liar หรือการโกหก เพื่อให้ฝ่ายตัวเองกลับเข้ามามีอำนาจสูงสุดในการปกครอง นะครับแค่นั้นเอง การหลอกเด็กการใช้คำพูดวาจาภาษาหลอกเด็กเนี่ยเพื่อที่จะใช้เด็กและเยาวชนและคนทั่วไป นะครับได้อ้างเป็นคณะราษฎรโน่นนี่นั่นเป็นราษฎรของประเทศต้องลุกฮือขึ้นมาแต่พวกมันไม่มาหรอกคือบอกให้คนอื่นลุกแต่ไม่มาแน่จริงก็กลับมาดิทั้งธนาธรอะไรนะขออภัยฮะทั้ง ปวินทั้งสมศักดิ์ไอ้พวกล้มเจ้าทั้งหลายอ่ะ กลับมาเลยกลับมาประเทศไทยเลย เห็นจะชัดไม่กล้ากลับมาปวินนะพูดทุกวันเขียนทุกวันไม่กล้ากลับมาประเทศไทยเพราะกลัวเพราะรู้ตัวเองกระทำความผิด ถ้าไม่กระทำความผิดก็ไม่ต้องกลัวฮะกลับมาเลยประเทศไทย นะครับพวกนี้จะใช้วิธีการยั่วยุ หลอกลวงโกหกใช้คำโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริง ใครตกเป็นเครื่องมือนะก็ถือว่าอันตรายตายฟรีๆนะครับไม่ได้ตายอย่างวีรบุรุษนะ ตายแบบทรราช ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องไทยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไข ใน สิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยพง จะยอมตายหมายให้เกียรติดำรง จะปิดทอง หลังองค์ พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เร่รวนภาวะผวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธานที่หานมุ่ง หมายพดุง ยุติธรรม อันสดใส ถึงทนทุกข์ท รมานนานเท่าใด ยังมั่นใจรักชาติองอาจครัน โลกมนุษย์ย่อม จะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัง คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเถิดของไทย